คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับดัชนีหุ้นของประเทศยักษ์ใหญ่ที่ส่งอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกค่ะ ดัชนีหุ้นนี้มีความสำคัญอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นตัวชี้วัดบรรยากาศเศรษฐกิจและการลงทุนของแต่ละประเทศว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจย่อมส่งผลต่อประเทศไทยได้ค่ะ อย่างเช่น การกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ย่อมส่งผลต่อไทยได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นค่ะ ตลาดหุ้นต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจนั้น จึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยได้ด้วยนั่นเอง ดัชนีหุ้นใน ห้า ประเทศยักษ์ใหญ่ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก จะมีดัชนีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศมหาอำนาจที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ โดยดัชนีตัวแรกที่ควรรู้เลยก็คือ ดัชนีดาวโจนส์ ดาวโจนส์นี้เป็นดัชนีรวมหุ้นบลูชิพหรือหุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นผู้นำในกลุ่มอุตสาหกรรม และเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศจำนวน สามสิบ ตัวแรกในสหรัฐอเมริกา ดัชนีนี้ต้องบอกว่ามีความสำคัญ และมีอิทธิพลมากที่สุดกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเลยล่ะค่ะ ดัชนีตัวที่สองคือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี้คำนวณมาจากหุ้นขนาดใหญ่ ห้าร้อย ตัว ที่เป็นดัชนีที่แสดงภาพรวมของตลาดและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาได้เป็นอย่างดีค่ะ ดัชนีตัวที่สามคือ NASDAQ ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วดัชนีนี้จะประกอบด้วยหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขนาดยักษ์ใหญ่จำนวนมาก อย่างเช่น Apple Microsoft Amazon มาดูดัชนีของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองกันบ้าง นั่นก็คือดัชนีหุ้นจีนค่ะ โดยทั่วไปแล้วหุ้นของบริษัทจีนจะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มหลักๆค่ะ ได้แก่ A-shares ซึ่งเป็นหุ้นจีนที่จดบริษัท และขึ้นทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่คือเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้น โดยเทรดกันโดยใช้สกุลเงินหยวน ส่วน H-share เป็นหุ้นบริษัทจีนที่จดบริษัทในจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ขึ้นทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง จึงเทรดกันโดยใช้สกุลเงินฮ่องกงดอลลาร์ โดยดัชนีหุ้นจีนที่มักถูกพูดถึงบ่อยๆก็คือ ซี เอส ไอ สามร้อย ที่ประกอบด้วยหุ้น A-share สามร้อย ตัว ทั้งจากตลาดเซินเจิ้นและเซี่ยงไฮ้ค่ะ และฮั่งเส็ง China Enterprise Index ที่เป็นดัชนีสะท้อนศักยภาพโดยรวมของหุ้นบริษัทจีน ที่เทรดในตลาดฮ่องกงหรือ H-share ค่ะมาดูประเทศขนาดใหญ่ต่อมาคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดัชนีที่สำคัญคือนิเคอิ สองสองห้า ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่า สองสองห้า นั่นคือเป็นดัชนีที่ประกอบด้วยหุ้นหรือบริษัทขนาดใหญ่ สองร้อยยี่สิบห้า อันดับแรกที่ซื้อขายในตลาดโตเกียวค่ะ อย่างเช่น Sony Canon Toyota Honda เป็นต้น สี่ ประเทศเยอรมัน ดัชนีที่สำคัญคือดัชนี ดัค ค่ะ โดยเป็นดัชนีที่ประกอบด้วย สามสิบ บริษัทยักษ์ใหญ่ และมีสภาพคล่องที่สุดที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ อย่างแบรนด์ Adidas บริษัทประกันภัยชั้นนำของเยอรมนีอย่าง Allianz ธนาคารชั้นนำของเยอรมนีอย่าง Deutsche Bank เป็นต้นค่ะ และประเทศใหญ่ๆประเทศที่ ห้า ก็คือสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ ดัชนีที่สำคัญคือ ฟุตซี่ร้อย ด้วยคำนี้มาจากคำว่า Financial Times Stock Exchange เป็นดัชนีตลาดหุ้นที่คำนวณจากหุ้นของบริษัทที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งร้อย อันดับแรก ตามมูลค่าตลาดในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนหรือ แอล เอส อี ดัชนีนี้นะคะอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของ เอฟ ที เอส อี Group หรือความร่วมมือกันระหว่างหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจ Financial Times กับตลาดหลักทรัพย์อังกฤษ London Stock Exchange นั่นเองค่ะ เลข หนึ่งร้อย มาอีกแล้วนะคะ นั่นแปลว่าดัชนีนี้ประกอบด้วยหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ หนึ่งร้อย อันดับแรกที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนค่ะ ดัชนีเหล่านี้มีความสำคัญอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นตัวสะท้อนบรรยากาศการลงทุน และสะท้อนเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ดัชนีเหล่านี้เป็นดัชนีของประเทศยักษ์ใหญ่ ก็ย่อมส่งผลต่อประเทศอื่นๆได้ อย่างประเทศไทยเป็นต้นค่ะ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสนใจอยากลงทุนในดัชนีหุ้นกันบ้างแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจลงทุนในดัชนีหุ้นสหรัฐและฮ่องกง สามารถซื้อได้ที่แอป InnovestX ได้เลยนะคะ และนอกจาก อี ที เอฟ แล้วก็ยังมีหุ้นรายตัวของสหรัฐและฮ่องกงอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าค่าธรรมเนียมถูกสะเทือนวงการ และข่าวดีก็คือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเทรดหุ้นนอกค่าธรรมเนียมศูนย์บาท และฟรีค่าสมัคร ดับเบิลยู เอท เบน ที่ปกติเราต้องเสีย สองพัน บาทด้วยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมว่าทุกการลงทุนมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แพรและทีม Trader KP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย